การแข่งขันกอล์ฟการกุศลชิงถ้วยพระราชทานกันบ้างค่ะ ซึ่งทางมูลนิธิโรงพยาบาลหาดใหญ่นะคะ จัดแข่งขันกอล์ฟการกุศลชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระพันปีหลวง รายได้เนี่ยช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งภาคใต้และกองทุนสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถค่ะ ที่สนามกอล์ฟค่ายเสนาณรงค์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานายมหามาพีสกรีวาแม่รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเปิดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลเทิดพระเกียรติและชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครั้งที่ สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางนี้โรงพยาบาลหาดใหญ่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชทานเงินจำนวนหนึ่งล้านบาทเมื่อครั้งเสด็จมาเยือนอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จึงได้นำเงินดังกล่าวค่ะจัดตั้งกองทุนสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ผู้ป่วยยากไร้แล้วก็ผู้ป่วยที่ไม่มีสวัสดิการทางสังคมค่ะ
ซึ่งตลอดที่ผ่านมานะคะ ทางโรงพยาบาลก็ได้รวมกับชมรมกอล์ฟช้างไทย และก็นายสมพรชายบางยาง ซึ่งดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาในสมัยนั้น จัดการแข่งขันกอล์ฟเทิดพระเกียรติชิงถ้วยพระราชทานมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อแสดงความจงรักภักดีและก็น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ส่วนในวันนี้ค่ะก็ได้จัดแข่งขันออกเป็นสองรอบนะคะ โดยรอบเช้าในเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีและก็รอบบ่ายเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีก็มีผู้เข้าร่วมแข่งขันนะคะจำนวน สามสิบหก ทีม รายได้จากการจัดกิจกรรมในวันนี้ค่ะจะนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งภาคใต้และก็สมทบข่าวกองทุนสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโรงพยาบาลหาดใหญ่ค่ะ
ก็เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อจะช่วยเหลือนะคะ แล้วก็เรียกเรียกว่ารายได้เนี่ยช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งของภาคใต้ด้วย